นะครับ หรือใหญ่เลยมีของปะ
มี
นี่
นี่มาเดี๋ยวมาแกะกันค่ะ แฟริ่ง V1 ทรงเอ้ยแฟริ่งเป็นทรงกลางทรง V1
ไป
ลูกค้ามาดูที่ร้านนะคะ เดี๋ยวมาแกะให้ลูกค้าดูกันเลย
นะครับมีคัตเตอร์ไหม
ว่า นี่
สีน้ำเงินตัวเก่านะครับ
น้ำเงินตัวเก่า
แกะดูดิ
โอ้โหคัตเตอร์ วางอย่างนี้เลย
ลองมา
ได้ไหม ป้ายเลย
นี่ เอาถุงนี้ สีน้ำเงินนี้ใช่ไหมครับ
นี่นะคะ
น้ำเงินเดิมไปใช่มันจะเป็นน้ำเงินเดิมตัวนี้นะครับนี่ลูกค้ามาจากน้องฉางนะครับวันนี้
น้ำเงินตัวนี้ ในชุดจะมี
มีโอกมีคู่มือการใส่
โอก มีคู่มือให้มีน็อตให้นี่นะคะ
โอเคครับ มีทุกสี